สวัสดีครับผม มาเมื่อวานนี้ผมไม่ได้ถ่ายนะครับ เมื่อวานฝนตกนะครับผม น้ำก็ค่อนข้างใสนะครับ นี่ ไม่น่าจะมีปลาตาย เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ไม่มีนะ ถ้ามีก็จะลอยขึ้นมาแล้ว แล้วก็ ตอนที่ผมเปลี่ยนน้ำผมไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ เพราะว่าฝนมันตกเนาะ คลิปนั้น ฝนมันตกนะครับ ก็เลยไม่ได้ถ่ายนะครับ ผมเรียนรู้โดยการ ใช้ นิ้ว นี่นะครับ ใช้นิ้วไปลูบๆด้านบน รี่นะครับ หรือว่าใครจะเรียกว่าตะแกรงก็แล้วแต่นะครับ ทำให้น้ำมันไหลผ่านไส้กรองได้นะครับ เพราะว่าที่มันเป็นปัญหาคือ ไอ้รี่ด้านบนเนี่ยมันตันนะครับ เพราะว่าขี้ปลาหัวหาร มันเข้าไปติดนะครับ เราก็ทำการเคลียร์หรือว่าทำความสะอาด ไส้ด้านบน เดี๋ยวน้ำมันจะไหลผ่านไปเอง นะครับ โอเคใช้ได้แล้ว นี่ เอา ก็เดี๋ยวผม ไม่ถ่ายตอนให้หัวอาหารแล้วกันเนาะขอพูดตรงนี้ไปเลยนะครับผม ก็ปั๊มน้ำเดี๋ยวดูก่อน ว่ามี อะไรเข้าไปติดหรือเปล่า มีฮะ นี่ อันนี้คือก้าน ใบนะครับ เป็นก้านใบ แล้วปั๊มดูดแรงด้วยนะฮะ แรงครับ ปั๊มแรง ดูฮะ โอ้โห ดูดมือ ดูว่า โอ้โห แรงครับ แรงครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวค่อยเล่นแล้วกัน ถ่ายคลิปก่อน อุดไว้ก่อน เอาให้มันลอยๆหน่อย เพราะว่า มันจะได้ไม่ตันไว ปล่อยมันลอยๆหน่อย ดูฮะ แบบบ้านๆครับผม ไม่มีอะไรมาก ใช้วัสดุที่เราหาได้ครับ ในการทำ ไส้กรอง ของปลานะฮะ เนี่ยครับ จากที่แรกน้ำมันไหลผ่านด้านบนใช่ไหม ทีนี้มันไหลทะลุตัวไส้กรองละ นู่น โอเคครับผม ก็ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวผมให้หัวหารแล้วก็จะไม่ถ่ายแล้วนะครับ ปั๊มไม่มีปัญหาเนาะ ระบบน้ำวันนี้โอเค น้ำใส นะครับ โอเคฮะ เดี๋ยวไปให้หัวหารก่อนนะครับผม